สวัสดีค่ะร้าน Inbag Inbag นะคะ วันนี้จะมารีวิวไซส์ ss ค่ะของทางร้านนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ ฐานแข็งนะคะ ด้านข้างเสริมแข็งค่ะ เป็นช่องรอบนอกทั้งหมดนะคะ เพื่อที่เวลาใส่ของตรงกลางแล้วเนี่ยค่ะ ตรงกลางก็ยังใช้ประโยชน์ได้นะคะ แล้วก็หยิบจับของได้สะดวก วันนี้จะมารีวิวเป็นรุ่นนี้ค่ะ ที่ลูกค้าถามมาหลายท่านนะคะ ว่าจะใส่ได้หรือเปล่า เพราะว่าเทียบจากไซส์แล้วมันน่าจะดูแน่นๆนะคะ แล้วก็กลัวว่าจะใส่ไม่ได้แล้วก็หยิบของไม่สะดวก เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะ ตรงกลางเหมือนเดิมนะคะ ด้านข้างตรงนี้ใส่เป็นสมุดโน้ตหรืออะไรได้นะคะ ด้านนี้ใส่กระเป๋าตังค์ได้ ลิปสติกนะคะ กุญแจรถ กุญแจรถใส่ด้านนี้ได้นะคะ ของเรามีช่องค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ด้านนี้ก็ใส่แบบนี้ได้นะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าพอใส่แล้วอะค่ะ จะนูนๆไหมที่ลูกค้ากังวลกันนะคะ นูนๆหมายถึงว่าตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ พอใส่แล้ว หยิบจับของสะดวกมากๆเลยค่ะ เพราะตรงกลางจะไม่ล้มเข้าหากันนะคะ ลูกค้า เรียบร้อยแล้วค่ะ ติดกระเป๋าใบน้อยนี่นิดนึง นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ น้ำหนักเบา ไม่เป็นนูนๆนะคะ เพราะเมื่อสักครู่เราก็ใส่ใส่ของที่ช่องรอบนอก เนี่ยค่ะลูกค้า สวยงาม น้ำหนักเบาค่ะ ที่จัดระเบียบกระเป๋า Inbag Inbag นะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามที่หน้าเพจได้เลยนะคะ หรือไม่ก็ที่ ไลน์ แอดนะคะ แอท ไอ เอ็น บี เอ จี ค่ะ มีน้องแอดมินรอตอบอยู่นะคะ ถ้ายังไงขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ